สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ A Plus Building Channel พบกับผมอาร์มอีกเช่นเคยครับ หากท่านใดนะครับที่ประสบปัญหาหรือมีความกังวลในเรื่องของน้ำรั่วซึมเข้ามาทางประตูหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักแบรนด์ TOSTEM ว่าทำไมแบรนด์ TOSTEM จึงมีประสิทธิภาพในการกันน้ำนะครับที่เหนือกว่าอลูมิเนียมเกรดท้องตลาดทั่วไป จากที่ผมได้สัมผัสและสังเกตนะครับ ในเรื่องของน้ำรั่วเข้าบ้าน สาเหตุหลักๆเลยก็คือ บริเวณรอยต่อของอลูมิเนียมครับ อลูมิเนียมท้องตลาดทั่วไปนะครับ ช่างเขาจะใช้วิธีการประกอบโดยการเอาอลูมิเนียมชนอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็บริเวณรอยต่อเนี่ยช่างจะใช้ซิลิโคนเพื่อยาแนวนะครับ ซึ่งซิลิโคนตัวเนี้ยไม่คงทน ส่วนของ TOSTEM จะพัฒนามาเป็นประเก็นกันน้ำนะครับ ระหว่างรอยต่อ ซึ่งช่วยป้องกันน้ำได้ดีกว่า และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าซิลิโคนหลายเท่าครับ อีกเรื่องหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการระบายน้ำในกรณีที่ฝนตกลงมามีปริมาณน้ำที่เยอะนะครับ การระบายน้ำก็สำคัญเช่นกันครับ น้ำที่ขังอยู่ในร่องของอลูมิเนียมนะครับ ถ้าระบายไม่ทันเนี่ยจะทำให้เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับ น้ำล้นกระเด็นเข้ามาในตัวบ้าน อาจจะทำให้ทรัพย์สินภายในตัวบ้านนะครับ ได้รับความเสียหาย ทาง TOSTEM จึงได้พัฒนาระบบระบายน้ำและได้มีการเทสในห้องทดลองที่เสมือนสภาพอากาศจริง จุดนี้จึงทำให้ตัวแทนผู้ติดตั้งและผู้ใช้งานจริง มั่นใจได้ว่าจะหมดปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมเข้ามาภายในตัวบ้านอย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง A Plus Building ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ TOSTEM สามารถติดต่อเราได้ตามข้อมูลด้านล่างนี่เลยครับ